สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับน้องแทมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแทมมี่ไปงานบวชมานะคะ น้องแทมมี่ก็นะคะก็เก็บโปรยทานสวยๆมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวน้องแทมมี่จะแบบเรียงลำดับตั้งแต่แบบคิดว่าสวยอันดับสุดท้ายเลยนะพี่ทีมช่วยเลือกหน่อย
อืม
นี่สวยอันดับสุดท้ายก็คือสวยไม่ค่อยสวยอะ่ะแต่ว่าแบบทำนี่นะคะเขาทำจากอันนี้นะคะ
ริบบิ้น
ริบบิ้นจะจะให้พี่ทิมช่วยหานะคะพี่ทิมสวัสดีเพื่อนยังสวัสดีค่ะพี่ทิมนะคะแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบบอกกล้องนะคะแต่ว่าอันนี้เท่าไหร่ก็ทำคลิปได้อยู่เนาะ
อันเนี้ยสวยลองมาจากอันที่สองอันเนี้ยสวยอันที่สองอันที่หนึ่งมันต้องนี่อันอันอันนี้อันที่สองอะไรกันนะอันรีวิวไปเลยอันเนี้ยตั้งแต่อันที่หนึ่งเนี่ยอันนี้
ในในอันที่หนึ่งอันนี้ล่ะ
อันนี้สองอันนี้สามก็ได้
อันนี้นะคะอันนี้จะให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะอันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะห่อข้าวเล็กเหรอโอเค
อะไร กระติกน้ำ
กระติกน้ำนะคะแล้วก็ต่อไปนี่สวยมาก
มั้ง หมวก
นะคะหมวกมีหมวกแบบนี้ชึบนะคะแล้วก็นี่ตะกร้าใส่ของใช้ได้นะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูอันนี้กับเรานะคะนี่มันมีตังหนึ่งบาทอยู่ใต้นี้นะคะคือคนทำแบบคิดว่าเขาเก่งมากเลยเนาะพี่ทิม
อืมอืม
อันนี้นะคะก็เป็นปลานะคะ
ปลาชะโด
ใช่ปลาชะโดเหรอนะคะนี่ปลาต่อไปเป็นเป็ดก๊าบก๊าบน้องน่ารักมากเลยนะทุกคนแต่ว่าแบบดูตาน้องก็แบบน่ากลัวนิดหน่อยเนาะโอ้ยเอามาออกมา
นี่อันนี้อันที่หนึ่งเลย
ลองนะอันนี้คืออยากจะบอกนะคะว่าอันนี้แบบพิเศษสุดที่หนึ่งเลยที่หนึ่งมอบให้ที่หนึ่งต่อไปนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะอันนี้ก็สตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะอันนี้คือส้มนะคะส้มส้มนะคะส้ม
จะไม่มี
นี่ส้ม
ไม่ แค่นี้แหละมั้ง
ยังมันบอท่านเบิร์ดดูนี่เนี่ยเป็ด นะคะ อ้ายแบตจะหมดแล้วเหรอ เนี่ยเธอ มันเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้คือต้องเร็วๆให้เลยนะคะ เพราะว่าแบตน้องแทมมี่จะหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็ดกาบๆนะคะ เป็ดจะมีสองแบบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ขายเด้อ ไม่ขายเด้อ ไม่ขายเด้อ
ไม่ขายเด้อ
นี่นะคะเป็ด โอเค เป็ดเป็นคู่นี้นะ นะคะลองปลานะคะ ปลา เป็นปลาแบบ เออ นะคะ นี่ สวยมาก ต่อไปนะคะ กระติกน้ำ พานไหว้ครู ส้ม หมวก สตรอเบอรี่ ตะกร้าใส่ของ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่รู้ แต่ว่ามีตังอยู่ใต้ตุ่น แล้วก็ดอกกุหลาบ นี่ ต่อไปเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย น้องแทมมี่ไม่รู้จัก มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รู้จัก อันนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือม่วงหรือเปล่า อันนี้ก็ น่าจะมะเขือม่วง อันนี้ก็ อันนี้ก็สวยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแบบผักกะหล่ำ หรือเปล่า อันนี้นะคะสวยสุดนะที่น้องแทมมี่ชอบ น้องแทมมี่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวยหรอก แต่ว่าที่น้องแทมมี่ว่าสวยสุดแล้วก็คืออันนี้ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอีก มีแบบนี้ แล้วก็แบบแพนเค้ก แพนเค้กแกะนี่นะคะ แพนเค้ก แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ ส้มเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็มีส้มอีก นี่ส้ม แล้วก็แบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่มีหัวนะคะ อันนี้อีก อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็นี่สตรอเบอรี่ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแทมมี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแทมมี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่อง teera สี่เจ็ด Channel Kids ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย